อารมณ์เลยเนี่ยมันตุ๊บปักตุ๊บปักเนี่ยเออ เฮ้ยเคยเคยไปงานบอลไหม เหมือนเหมือนแกตีไปงั้นเนี่ยวันละสามร้อยกูก็ตีไปสามร้อยตีพันห้าเนี่ยเข้าใจไหมเออให้มันแบบคึกคืนอ่ะ โอ้โหจ้างมาสามร้อยตีสามร้อย เออ อะไรอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยว ผมสูง เดี๋ยวนะผมขอคุยบ้างดีกว่าไหนคนไหนขึ้นไปสูงสุดคนไหนขึ้นสูงสุดอ่ะชื่ออะไรครับ พึ่งเหรอครับ เคยตกลงมาบ้างไหมครับ ไม่มีนะฮะแม่นมากเลยนะขึ้นมาตอนอยู่ข้างบนนี่เสียวไหมครับ ทำไมไม่เอาคนนี้ขึ้นสูงสุดมากครับคนนี้ครับทำไมคนนี้ไม่ได้ฮะคนนี้ไม่ได้ อ๋อใหญ่ไปนะฮะเก่งมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากเอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับสุดยอดมากนะฮะนี่คือปอปอเชียร์นะครับจากมกรุงเทพนะครับเอาละฮะผมกฤษศิริภูมิเศรษฐ์นะครับคนที่อยู่บริเวณโดยรอบนะฮะได้ยินเสียงอยู่นะครับเข้ามาดูได้เลยนะฮะเพราะเดี๋ยวเราจะมีการเปิดง นะฮะอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็บอกเลยนะฮะสี่ปีนี้นะครับเจอกับนะฮะทางศิลปินของทาง เอ เอฟ นะครับตีต้นปั๊มกรีนพระแพงนะฮะมาที่นี่แน่ๆแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตนะครับสำหรับในวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็กิจกรรมสนุกเนี่ยนะครับสำหรับคมชัดลึกฟรีคิกพิชิตรถนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวให้ดีแฟนคลับเตรียมตัวให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลนะฮะในงานเปิดงานนี้นะครับของทั้งห้าศิลปินนี้เนี่ยให้กับแฟนคลับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือนะฮะต้อนรับนะครับศิลปินจากทาง เอ เอฟ ครับตีครับมาเลยครับ ต้นอยู่ไหนครับต้นครับ ปั๊มครับปั๊มมาเลยครับ เกรนเกรน แพงแพง เชิญนะเชิญเชิญ เอาแหละก่อนอื่นเลย อยากเห็นพระแพง กระโดดขึ้นไปสูงๆเมื่อกี้บ้าง <laughs> สูงไปป่ะอ๋อไม่ไหว
ขาสั้นไป
อ่ะโอเค ทั้งห้าคนโอเคทักทายหน่อยทักทายแฟนๆนิดหนึ่งทักทายหน่อยฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับตีนะครับสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหว้พระลูกไหว้พระ
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ อ่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับปั๊มครับผมสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ กรีนค่ะ
เก่งนะคะ
โตแล้วค่ะพูดแล้ว สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้เธอดูหญิงขึ้นนะ เอาแหละโอเค เอางี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวถามก่อนแล้วกันนะว่าทั้งห้าคนในช่วงนี้นะครับกระแสบอลโลกแน่นอนนะครับเชียร์ทีมไหนอยู่ครับ
ผมเชียร์ทีมชาติทีมชาติไทย
ทีมชาติไทยมันไม่ได้ไปบอลโลกไม่ได้ติดบอลโลก
ไม่ไม่ติด เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเชียร์บราซิลแล้วกันครับติดตาม
อ๋อเชียร์บราซิลแล้วกันเชียร์บราซิลแล้วกันต้นนะครับต้นครับ
เชียร์สเปนครับ
เชียร์สเปน
บอลนอกครับ อยากจะบอกทุกคนนะฮะ บอลนอกมันแค่สะใจครับพี่เกศแต่บอลไทยมันอยู่ในสายเลือดครับพี่
อ่า แล้วไงฮะ เออ
ยังไงเราก็เชียร์ทีมไทยอยู่แล้ว
ใส่เลือด
ครับ
ไม่ได้เข้ารอบสักทีเดี๋ยวรอลุ้นสี่ปีหน้า
เอาไม่เป็นไร อ่ะ เอาผม
ปั๊มว่าไง
ผมเชียร์อังกฤษกับบราซิลครับผม
อะไรนะ
เชียร์สองทีมครับ
อะไรนะฮะเชียร์อังกฤษแต่แทงบราซิล
เชียร์สองทีม อังกฤษกับบราซิล
อ๋อเชียร์อังกฤษกับบราซิล ฮะกีฬาคะดูบอลบ้างไหมคะ
ดูแต่การ์ตูนค่ะไม่
ดู
เชียร์ทีมเยอรมันค่ะ
เยอรมันนะฮะโอเค พระแพรครับ
เชียร์อิตาลีฝรั่งเศส
อิตาลีฝรั่งเศสคือเธอเชียร์คือเธอเชียร์ทุกทีมที่มันเป็นกระแสอยู่แล้วมันจะเข้ารอบแน่ๆเอาหมดเลย
เออ อ่ะเชียร์เชียร์อิตาลีค่ะเชียร์
อิตาลีอิตาลีอ่ะโอเคเชียร์ทีมไหนก็แล้วแต่นะฮะอย่าลืมเรื่องของการพนันแล้วกันนะฮะอย่าไปเล่นนะฮะฟุตบอลเนี่ยนะฮะเตะอย่างเดียวไม่ต้องไปแทงนะครับโอเคเอาละครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะให้ทาง ทีมของเราเนี่ยนะฮะ เอาลูกฟุตบอลนะครับส่งมาเลยฮะน้องปอมปอมของเราครับส่งมาให้ทั้งห้าศิลปินนะฮะเดี๋ยวจะมีการเซ็นลายเซ็นโดย ตีต้นปั๊มกรีนพระแพงเซ็นเลยเซ็นเลยอะไรนะเซ็นยังเรียบร้อยยังไหนดูซิ นี่ เอาละทุกคนเซ็นละอ่ะเอาอย่างกติกาง่ายมากเดี๋ยวเราจะมีการทำพิธีการเปิดอย่ามาด้านนี้หน่อยอย่าให้ตกแสงเส้นนี้พอเอาละโอเคอย่าไม่เตะเอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าไม่เตะเดี๋ยวให้เตะแน่ เอาละฮะลูกบอลนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีการทำพิธีการเปิดนะฮะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนี่นะครับจะให้ทั้งห้าคน โยนลูกบอลนะครับไปที่น้องๆด้านนี้ทั้งหมดเลยน้องๆป้าๆพี่ๆด้านไหนใครจะเอาใครเอาของตีบ้างไหนตีอยู่ไหน ด้านนี้โอ้โหนะฮะคุณพี่ไม่น่าจะเตะบอลแล้วนะครับผมดูแล้ว <laughs> คุณพี่คุณพี่ไม่ไม่น่าเตะบอลแล้วนะฮะไหนดูสิฮะน่าเล่นไพ่นกกระจอกแล้วนะวัยนี้ไหนดูสิฮะนี่สัมภาษณ์นิดนึงครับเชียร์ทีมอะไรครับพี่ครับ อังกฤษนะครับเอาละครับความรักฟุตบอลไหมครับ อะไรนะครับ ผมเชียร์ทุกทีมเลยครับที่เข้าอะครับได้หมด โอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> เอาเลยนะฮะอ่ะโอเคกติกาง่ายมากเดี๋ยวจะโยนไปปั๊บ ไม่บอกว่าอย่าแยกกันแยกกันให้เต็มที่เลยเอาลูกบอลมาให้ได้แล้วใครที่ได้ลูกบอลนี้นะครับเดี๋ยวจะออกมาตรงนี้นะฮะมาร่วม สนุกนะฮะกับทางห้าศิลปินของเรานะครับพร้อมยังครับพร้อมยังครับ อะไรนะฮะ แกจ่ายค่ากระจกด้วย <laughs> เดี๋ยวมันจะแตกพร้อมยัง พร้อมแล้วนะเอายัง ฝั่งไหนเสียงดังถึงจะโยนไปฝั่งนั้นนะฮะ ซ้ายซ้ายว่าไงซ้าย ตรงกลางตรงกลาง ขวาขวาขวา ฝั่งขวาดอกฝั่งขวาดอกมากฝั่งขวาดอกมากดอกดอกดอกจางมากเสียงจาง เอาละครับเราจะเริ่มจากด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อนด้านนี้ก่อนอ่ะตีตีมาตีมาเนี่ยด้านนี้ด้านนี้ ห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วค่อยๆโยนเลยนะปึ๊บปึ๊บอย่าโยนพร้อมกันค่อยๆทีละคนเรียงกันตีก่อนต้นปั๊มกรีนพระแพงพร้อมยัง พร้อมแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งห้า สี่ สาม สองจะเตะลง หนึ่งเปิดกัน ต้นเร็วต้นต้นต้นเร็ว ต้นโยนไป เอาละฮะนี่การเปิด เป็นทางการนะครับสำหรับงานของเราในวันนี้นะฮะ คมชัดลึกนะครับฟรีคิกพิชิตรถนะฮะเอาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮะเอ่อเดี๋ยวผมขอ ดูสภาพนิดนึงนะฮะมีการจิ้มตากันหรือเปล่า อ่ะ ใครได้ ลูกบอลของพี่ตีครับ พี่ตีครับ ของใครครับ พี่ตีด้านด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ